สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็ม ครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด on grid ยี่ห้อ PSI นะครับ วันนี้เราติดตั้งที่ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ บ้านคุณน้อยนะครับ ชุดนี้ครับช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เราติดตั้งชุด on grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ N-Type ยี่ห้อ PSI ครับ ครบเซตเลยนะครับ วันนี้เราติดตั้งบนหลังคาเมทัลชีทครับ สี่แผงนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราต้องทำการวัดระยะของ บนหลังคาก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะทำการติดตั้งนะครับ นี่ครับ บนหลังคาเมทัลชีทครับ ขั้นตอนแรกครับ เราต้องนำน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ นี่ครับ เอาน็อตตัวเดิมออกมานะครับ ช่วงระยะที่เว้นจะใส่ L-feed นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง เมตรครับ นี่ครับ ระยะกำลังดีครับ แน่นหนาครับ บนหลังคาเมทัลชีทครับ เราใช้ L-feed นะครับ L-feed สิบสอง เซนครับ เพื่อระบายความร้อนใต้แผงได้ดีนะครับ ขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการยึดตัว L-feed ลงไปครับ เราต้องใส่ พี ยู นะครับ กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ นี่ครับ ใส่ทุกรูครับ ที่น็อตที่เราออกมานะครับ ตรงที่เรายึดตัว L-feed ครับ จะไม่มีน้ำรั่วลงไปแน่นอนครับ นี่ครับ เราก็ทำการ ใส่ พี ยู ทุกรูเลยนะครับ ตรงใต้ตัว L-feed นะครับ ก็จะมียางรองอีกหนึ่งชั้นครับ ป้องกันไม่ให้น้ำรั่วนะครับ นี่ครับ เราใส่ทุกตำแหน่งครับ นี่วันนี้ติดตั้งสี่แผงนะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็นำ L-feed นะครับ ขึ้นมายึดติด ตรงที่เราใส่ พี ยู ไว้นะครับ นี่ครับ ขันน็อตลงไปให้แน่นครับ อุปกรณ์ mounting ครับ ยี่ห้อ PSI นะครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ แข็งแรงครับ ชุดนี้นะครับ สามารถเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ได้สูงสุดนะครับ ทั้งหมด เจ็ด แผงครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์ของเราเป็นอินเวอร์เตอร์ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการยึดตัว L-feed นะครับ เพื่อที่จะยึดรางครับ ถ้าสมมติว่าเราติดตั้ง ตัว L-feed เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำรางเรียวครับ รางเรียวจะยาว สี่เมตรแปดสิบ นะครับ จะพอดีกับ แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด สี่ แผงพอดีนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการยึดรางเรียวครับ นี่ตอนนี้เราก็จะนำรางครับ ขึ้นมายึดติดกับตัว L-feed นะครับ ที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับ ทุกตำแหน่งครับ นี่ครับใส่ ใส่รางสอง สองแถวนะครับ จะมีแถวข้างบนและแถวข้างล่างนะครับ ช่วงระยะห่างของรางก็ประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับ ถึงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ ตาม น็อตที่ยึดบนหลังคาเมทัลชีทพอดีนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ล็อกน็อต ตรงที่ตัว L feed ครับ เข้ากับรางเลี้ยวนะครับ นี่ครับ ถ้าเราติดตั้งรางเลี้ยวเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะทำการเดินท่อนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ เดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินท่อครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นท่อเหล็กนะครับ เนี่ยเพื่อความปลอดภัยครับ ได้มาตรฐานของการไฟฟ้าครับ นี่ครับ เราเดินท่อ ใต้แผงโซลาร์เซลล์เป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับ ทุกขั้นตอนครับต้องได้มาตรฐานครับ ต้องผ่านการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราต้องขออนุญาตขนานการไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเสร็จ ขั้นตอนการเดินท่อนะครับ เราก็จะทำการร้อยสายเลยนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมดสี่แผงนะครับหนึ่งสตริงครับ เราต่ออนุกรมกันทั้งหมดสี่แผงนะครับ เข้าไปที่ชุดอินเวอร์เตอร์ครับ นี่ครับ ใต้แผงแล้วก็ล็อกให้มันแน่นหนานะครับ นี่ครับ ไม่มีหลุดแน่นอนครับ อุปกรณ์เป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เดินท่อใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เช็คชัวร์ครับว่าทุกขั้นตอนได้มาตรฐานแล้วก็แน่นหนาครับ ตรงช่วงต่อครับก็ตรงช่วงนี้จะอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์พอดีนะครับ ไม่โดนแดดโดนฝนครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการเดินท่อครับ นี่ครับ เดินท่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็คชัวร์ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการร้อยสายนะครับ สาย พี วี ที่เราใช้ครับ เป็นสาย พี วี เบอร์สี่ square mil นะครับ ทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์ครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ เราเดินสายนะครับ ตรงที่เป็นช่วงโค้งช่วงงอครับ แล้วก็จะใส่เป็นเฟกเหล็กกันน้ำครับ เดินลงไปที่ ใต้ หลังคาครับ นี่ครับ ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ในห้องควบคุมครับ นี่วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ เราก็จะเดินท่อไปประมาณตรงนู้นนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ถ้าเราเดินท่อเสร็จร้อยสายเสร็จนะครับ เราก็จะทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ ตัวผู้จะมีเดือยครับ นี่เสร็จแล้วดันเข้าไปให้สุดครับ ใส่ยางรองกันน้ำครับ ก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ กันน้ำเข้านะครับ กันความชื้นครับ ทุกขั้นตอนครับ ต้องล็อกให้แน่นหนาครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งตัวฝั่งขั้วลบครับ นี่จะเป็น เอ็ม ซี โฟร์ ตัวผู้นะครับ หัว เอ็ม ซี โฟร์ จะทนแรงดันได้ หนึ่งพัน โวลต์เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ ต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวก จะเป็นตัวผู้นะครับ ก็จะเสียบเข้ากันได้พอดีครับ เช็คชัวร์ทุกตำแหน่งครับนะครับ ดันเข้าไปให้สุดจะดึงไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ ล็อกให้แน่นหนาครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ฝั่งขั้วบวกครับ ตัวเมียครับ นี่ตัวเมียจะไม่มีเดือยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะลงไปทำการ ตอกแท่งกาวนะครับ นี่ชุดนี้ครับ ตอกแท่งกาวครับ บ้านลูกค้าหลังไหนที่ไม่มีสายกาวนะครับ ต้องทำการติดตั้งชุดสายกาวก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ สายกาวต้องได้มาตรฐานนะครับ ตอนนี้เราเราใช้เทอร์โมเวลนะครับ ในการเชื่อมต่อ ชุดแท่งกาวกับสายกาวนะครับ สายกาวที่เราใช้ครับเป็นสายทองแดงเบอร์สิบนะครับ แท่งกาวที่เราใช้ก็เป็นแท่งกาวขนาด ห้าทับแปด ครับ ก็ขนาดมาตรฐานครับ ยาว สองเมตรสี่สิบ นะครับ นี่ตรงนี้ตัวจุดวันไทม์เราใช้เป็น ไฟเย็นครับ ก็มีขายทั่วไปครับ จุดร้อยอันติดร้อยอันครับ รับรองครับ ปลอดภัยครับ จุดยังไงก็ติดครับตัวนี้ครับ ปลอดภัยครับ ใช้ง่ายครับ นี่ครับ ชุดประสานแท่งกาวนะครับ หรือเรียกว่าเทอร์โมเวลครับ วันไทม์ครับ เรียกได้หลายชื่อครับ นี่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็รอมันเย็นแป๊บนึงครับ ก็จะมาเคาะตัวเซรามิกออกนะครับ เพื่อเช็คว่าแท่งกาวติดกับสายกาวหรือยังนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เย็นแล้วครับ เรามาเช็คครับ สายกาวทองแดงนะครับ ต้อง เชื่อมต่อกับ แท่งกาวนะครับ ต้องไม่หลุดครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ แบบนี้ครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลามีฟ้าผ่านะครับ หรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินครับ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับแรงดันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าโวลต์ครับ นี่ครับอาจจะถึงห้าสิบโวลต์ได้ครับถ้าได้รับแสงแดดดีนะครับ นี่ครับ เช็คชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับติดตั้งสี่แผงก็วัดทั้งสี่แผงเลยนะครับ นี่ วัดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จนะครับก็ทำการขึ้นติดตั้งเลยครับแผงที่หนึ่งครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับแผ่นที่หนึ่งนะครับ ตัวล็อกแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวยึดจบของแผงครับก็จะเป็นตัว N-clamp นะครับ นี่ครับตัว N-clamp ครับก็จะไว้ยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ก่อน mounting ยี่ห้อ PSI ครับ
กำกลางกำบน
ทำมาแน่นหนาครับ พร้อมใช้งานครับสะดวกรวดเร็วนะครับ นี่ครับ ถ้าเล็งแนวได้ระยะแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับล็อกตัว N-clamp ครับตัวนี้ ตัว N-clamp จะยึดทั้งข้างบนข้างล่างเหมือนกันนะครับ นี่แผ่นที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้หลังคาไม่สูงนะครับก็ส่งแผงโซลาร์เซลล์ได้ สะดวกครับ วันนี้เป็นแผงรุ่นใหม่นะครับแผงรับแสงได้สองด้านนะครับ นี่ครับห้าร้อยแปดสิบวัตต์ครับยี่ห้อ PSI ครับ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตโดยบริษัท PSI ครับโรงงานอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ
ตลกละ
นี่ครับเราต่ออนุกรมกันทั้งหมดสี่แผงนะครับวันนี้
เก่า
นี่ครับใต้แผงก็เป็นเหมือนด้านบนเลยนะครับนี่ครับรับแสงสองด้านครับ
จับไก่คู่ขนมปังลามอ่ะ
ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเราก็จะใช้ cable tie ครับรัดตรงช่วงต่อครับหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับ นี่เราล็อก หัว เอ็ม ซี โฟร์ ให้อยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ นี่ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วแล้วก็ นำแผ่นลงมาครับ ช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะใช้ตัว มีดแคมนะครับตัวมีดแคมเอาไว้ยึดระหว่างแผงนะครับ แผ่นนี้แผ่นที่สามครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกขั้นตอนครับทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ วันนี้ติดตั้งสี่แผงครับ นี่ครับใต้แผงก็ทำเหมือนเดียวกันหมดเลยนะครับ ต่ออนุกรมกันเสร็จแล้วก็ ใช้ cable tie ครับ ล็อกหัว เอ็ม ซี โฟร์ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะครับ แบบนี้ครับ ยืดอายุการใช้งานของ หัวโซลาร์เซลล์ครับหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนครับยังไงก็ใช้ได้ยาวนานครับ อย่างน้อยต้องสิบปีสิบห้าปีครับต้องไม่มีปัญหาเลยนะครับ
เออแต่ก่อนนะยังเป็นไง
นี่เสร็จแล้วครับแผ่นที่สามครับ นี่ครับช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะเป็นตัวมีดแคมนะครับ ตัวยึดระหว่างแผงครับ ใส่ สองตัวครับนี่ครับข้างบนและข้างล่างนะครับ นี่ครับ ตัวมีดแคมครับ เสร็จแล้วครับเมื่อกี้ครับแผ่นนี้แผ่นที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับใต้แผงก็ต่ออนุกรมเหมือนกันครับ ทุกขั้นตอนเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เสร็จนะครับ
พิษมันก็เสียบบ่ได้กะ
ข้างบนหลังคานะครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับด้านล่างครับ ในห้องควบคุมครับ
เขาสิเชื่ออยู่ละ
ที่นี่นะครับค่าไฟบ้านลูกค้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับปกติเปิดแอร์ตอนกลางวันหนึ่งตัวครับ ชุดนี้เหมาะสมมากครับช่วยลดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวมีดแคมครับเนี่ยตัวยึดระหว่างแผงครับ นี่ครับเราใส่ลงไปตรงร่องรางนะครับลงรางเดียวครับ นี่เสร็จแล้วก็ ดันเข้าไปให้ชิดครับ ชิดเสร็จก็ เล็งระยะครับนี่ครับเราดึงแนวเชือกไว้นะครับ ไม่ใช่เล็งตาเปล่านะครับเราดึงเชือกไว้ครับ วัดระยะไว้เรียบร้อยครับ เล็งทุกแผ่นอยู่แล้วครับเสร็จแล้วก็ ถ้าตรงก็ล็อกให้แน่นเลยครับ นี่ ตรงแล้วครับ ล็อกลงไปให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ล็อกทั้งข้างบนข้างล่างครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราทำการยึดสายกาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกาวครับนี่ครับเมื่อกี้เราตอกแท่งกาวข้างล่างนะครับข้างบนเราก็ใส่ตัวล็อกกาวครับ สายกาวก็จะเดินขึ้นมาที่ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ และหลังคานะครับก็จะเชื่อมต่อกาวครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายด้วยนะครับ นี่ครับทุกขั้นตอนครับ ให้ได้มาตรฐานนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ใส่สายกาวครับสายทองแดงเบอร์สิบครับ ใส่กับตัวล็อกกาวครับ ตรงนี้ครับ ปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับ นี่ครับ ดึงให้เห็นสายทองแดงครับนี่เสร็จแล้วก็ ล็อกให้แน่นครับ นี่หมุนล็อกเข้าไปครับ ใส่ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ นี่ครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับ แผ่นทั้งทั้งสี่แผ่นนะครับ ชุดรางเรียวแล้วก็ชุดโครงหลังคาครับ รับรองว่าปลอดภัยครับ แน่นหนาครับ เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ แล้วก็จะลงไปทำการ ติดตั้งเดินสายนะครับลงไปที่ห้องควบคุมครับ ในห้อง เราจะติดตั้งชุด อินเวอร์เตอร์ครับ ตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์ครับ ข้างล่างนะครับในห้องควบคุมครับผม นี่ครับ ล็อก อีกหนึ่งตัวครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เป็นการติดตั้งครับบนภาพมุมสูงนะครับ เราติดสี่แผงครับ นี่ครับแผ่นที่สี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับนี่ตอนนี้ครับ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ตู้ควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ วันนี้เราติดตั้ง ตู้คอน sumer บ้านลูกค้าให้ใหม่นะครับ หนึ่งตู้ครับเพราะว่าจะได้เดินสายชุดเมนไฟฟ้าเข้าไปใช้งานกับชุดโซลาร์เซลล์ครับ ตรงนี้ครับ เราก็จะเดินเป็นท่อเหล็กครับข้างในเราก็เดินเป็นท่อ อี เอ็ม ที ครับ นี่ครับเดินท่อเข้ามาครับ ตอนนี้เราเดินสายนะครับเข้ามาที่ชุดควบคุมครับตู้คอน sumer และตู้ combiner นะครับเรียบร้อยครับ นี่ครับทำการเชื่อมต่อสายจากโซลาร์เซลล์นะครับเข้าตัวเบรกเกอร์เสร็จเรียบร้อยครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับมีเสือกันฟ้า ดี ซี ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับ ชุดนี้เป็นตู้คอน sumer บ้านลูกค้านะครับ นี่ครับเราเชื่อมต่อชุดสายโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเข้าตู้อินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้เป็นตัวผลิตไฟครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับก็ทำการทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับตู้ combiner ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับฟิวส์ ดี ซี ครับเสร็จกันฟ้า ดี ซี ครับ แล้วก็เบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับ ตัวนี้เสร็จกันฟ้า เอ ซี ครับ นี่ครับเสร็จกันฟ้า ดี ซี ครับ ตัวนี้ เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราทดสอบระบบแล้วนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นติดนะครับทำงานได้ปกติครับ นี่ครับ วันนี้ครับเราทำการติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์นะครับ on grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณน้อยครับ ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ขอบคุณ คุณน้อยครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ครับ เราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณคุณน้อยครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณมากครับ